ไม่อยากจะคิดว่าต้องใช้แมวใช้พลัง ใช้ไม่ทุกอย่าง คิด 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 ปุ่มแดง กดปิด ปิด เปิดปุ่มแดง เปิดปุ่มแดง เอ้า ง่ายๆเลยดิอย่างเงี้ยแปลกๆอ๋อไม่
ไปกดปุ่มเขียวมันดิ
กดปุ่มเขียวด้านขวาก่อนเลยด้านขวาล่างก่อน ขวาล่างก่อนเพื่อน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่งั้นเดินไปไม่ได้ กูคำนวณไปแล้วกูคำนวณไปแล้ว
ไม่ได้ได้ไงวะ จะมีปุ่มแดงอยู่ปะวะ
แล้วใครเป็นคนกดล่ะ
เป็นปุ่มแดงต้องเหยียบค้างไง
แล้วใครจะเป็นคนกด
อ๋อเออว่ะใช่ปุ่มแดงต้องเหยียบค้างเว้ย
และใครจะเป็นคนกดล่ะ เป็นไง
อ๋อเออใช่ใช่
ติ๊ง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 ใช่ถ้า
อีซี่
สี
มึงไม่มีย้อนนะบิ๊กมึงเล่นตาแตก ตาเนี่ยบอกเลยถ้ามึงไปทำแบบที่กูคิดตอนแรกกูคิดนะรู้สึกว่ามันง่ายไป
คิดให้มันยากเยี่ยมแมวแล้ว คิดให้มันยากทำไมเพื่อน
นี่กูไม่คิดอะไรเลย นี่สเตลไม่แตก
ข้ามาตาย
ใช่
easy
วิบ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 สบาย จังหวะนี้แบบติ๊ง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 ก็ไม่ได้หัวกูแล้วตัวเสือโคตรหล่อเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนั่งตัดได้
เล่นเกมบ่อยที่คือแบบ
กูพยายามหาเกมอย่างนี้กูพยายามหาเกมอย่างนี้มาเล่นบ่อยๆเว้ยแต่กูไม่มียังไม่มีอะไรที่กูอยากเล่นอ่ะ
อืม
เข้าใจไหมว่าเกมมันไม่น่าเล่นอ่ะ
เอาวะแมวเดียว
เจ้ามันไม่สามารถทำอะไรข้าได้หรอก ข้ารู้ว่า
แมวนี่ขี้โกงกว่าคนอย่างเงี้ยนะแม่งวิ่งเร็วแล้วก็
ข้า
พุ่งเข้าเลย
เข้าข้อซอกได้
อืม
เนี่ยดูดิโคตรขี้โกง แม่งง่ายกว่าคนเยอะเลยอะอ้าว อ้าว อ้าว
กูผิดเอง
มองหน้ากันแบบไม่เห็นหรอกวะน่ะ
กูลืม skill แมวอื
เอ้า
ผิดทางผิดทาง
เดี๋ยว
ม
เดินทางกลับทางเดิม
อะอะไรวะเนี่ย
ลองเข้าไปวะ
มันต้องร้องสิ
ลองให้มันมาเหยียบไง
อืมบิ๊กบิ๊กบิ๊กช้ากว่าพวกเราไปหนึ่งก้าวแล้วนะ
อ๋อ เออว่ะใช่ใช่ใช่
สบายสบาย
อ๋อร้องก็มี
อืม
cooldown ข้างบนเว้ยซ้ายบนกูเห็นละเป็น skill cooldown อยู่ เหมือนตอนที่คนเก็บของอย่างเงี้ยมันจะมีขึ้นเป็นไอคอน
อ๋อ กูอยากจะรู้จริงๆมีรูอย่างเงี้ยใครไม่จะวิ่งทางดีวะ อันนี้อันง่ายๆสบายสบายเทคเดียวผ่าน
Smooth Criminal
แค่มันเดินผิดไปนิดหน่อย
อันนั้นไม่นับใช่ไหม
ไม่นับ โอ้โห
take เดียวผ่าน
จังหวะนี้แหละ
เอาจริงคือเกมนี้มัน take เดียวผ่านทุกทุกครั้งเว้ย
ก็เครียดเลย
แค่มันเป็นแค่จินตนาการของแมวเฉยว่ากูโดนจับแต่กูยังไม่โดนจับนะ
มันดูดูดูหุ่นแม่งคงบอกว่าเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
วิ่งอัดซอกตะโกนทีหนึ่งเดินกลับออกรูแล้วเข้าประตูเขียว
ไม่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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เหรอวะ
มันมันมีทางออกเสมอเว้ยเราตอนแรกเราต้องให้ตัวเนี้ยไม่ได้ยินเสียงแมวเหมียว แมวเหมียวเสร็จปุ๊บมันจะเดินมาตรงนี้ ดูนะ แล้วเราก็ออกมา แล้วมันก็จะเดินไปแล้วเราก็จะเดินกลับมาแล้วเราก็หนีไม่ทัน พลาด พลาดพลาด พลาด เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาใหม่พลาด
เออเออให้มันแบบเฉียดเฉียดนิดนึงเออเออโอ้โห
พลาด
เรียกหนึ่งก็ถึงสอง เอ โอ อี Attack
โอเค
พง อ่าอ่า
หรือว่า
หรือว่ามันต้องไปหลบตรงกล่องวะ กล่องด้านบนน่ะ
รู้แล้ว
ซอกด้านบน
รู้แล้วเอาใหม่เอาใหม่ มันไม่มีอะไรผิดพลาด
ตะโกนเสร็จแล้วก็ขึ้นไปสองช่องแล้วขึ้นไปอีกสองช่อง ลองดู อ้าวเฮีย
อ่ะ
ตาเอ
มันไม่
หลุมนี้ก็ได้หรือเปล่า
ไม่มีอะไรผิดพลาด <laughs> ไม่มีอะไรผิดพลาด คำว่า
เราเจ็บไปสักนิดหนึ่งนิดนึงไง
แล้วแล้วกลับแล้วกลับอ่า
อ่า
อ่ะเหลือสองตัว แตกคู่
ไปไหนดีนะ
เออ
เออ
ใช่ผมผมเห็นไม่ได้เลยต้องต้องร้องอย่างเดียว โหเห็นแม่งแบบจะแบบเปิดเปิดเบอร์เซิร์กวิ่งใส่
เชี่ยมันเห็นได้ไงวะ
แป๊บนึงดิบีมันลองตะโกนใช่ไหมแล้วเมื่อ เห็นเห็นทางที่แมวไปหันหน้าไปป่ะอีกสองช่องตรงนั้นอ่ะลองหลบตรงนั้นดูดิ
ไม่ได้
เออตรงนั้นอ่ะ
นี่กูกูมีแผนใหม่แล้วเอานี่ก่อนเลย
ตะโกนแล้วก็วิ่งเข้าไปเลย
มันเห็น
เขี่ยสองทางเลยวะประกบเลยวะแซนด์วิชไว้เหี้ย
เฮ้ย
แต่นี้ <laughs> เกมบั๊กมันไหน ได้เหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันเห็นปะวะมันถือว่าเห็นปะวะ
โอ้โหแม่งบั๊กกันนะกูว่า มันไม่ควรจะได้เว้ยอย่างเงี้ย อย่างงี้ไม่ควรจะได้เว้ย
อะไร อะไร เราเราไม่รู้อะเราไม่รู้เรื่องอะ โธ่ อัจฉริยะทั้งนั้น มีแต่
เกมแม่งบั๊กมัน
ย่อไปเลย
โอ้โห เอาละ ลอยหุ่นมาเหยียบ ตะโกยลอง
แต่แบบเบียดข้างประตูอีกนะ
เออใช่แล้วหลบข้างประตู สเต็ปเดิมอะอยู่ข้างประตูตะโกนหลบข้างประตู
เบียดออก
นี่ไง easy นั่นแหละแม่งไม่เห็นหรอก ตามันถั่วโอ้โหไปเจอ
เอ๊ะ
รีบไปรีบไป
อันนี้ก็ไปโดน
เอาไม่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 มองไม่เห็นไอ้เหี้ย ไม่
อื้อ
เบรกเบรก
อ่า easy ตาทัว
เอ อ
มันคือแมวจริงๆ
เอาละ
เอาละ ต่อไป
ศูนย์จุด
แ
กูก็คิดว่าข้างหลังไม่เป็นไร
มันต้องออกข้างไปเลยเว้ยแบบเฉียดชิดกำแพงไปเลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่
ไม่ได้อะ
ไม่ต้องเบรกก่อนรอรอกันเด็ก
ไม่ได้ รอรอ ฮันแน่อยู่ดีก็ไปกดพร้อมกันฮันแน่
อ้าวเลาะขอบ
ฮันแน่ เอาใหม่ แป๊บนึง
ซูมออกครับซูมออก แมวไม่มีพลังฆ่าหุ่นหรอวะ
<laughs>
หนดกับสายไฟอะชุบรู้เรื่องเลย
ฮันแน่ ไม่ทันแน่เลย เอาใหม่ ถ่ายยาวๆ ฮันแน่
timing
ฮันแน่ ฮันแน่
โอ้โห
เฮ้ย
next level play
เอาว่ะลองแบบชุบชับชุบชับด้วยความเร็วสูง
ไอ้เหี้ยกูว่าฟุกเมื่อกี้ฟุก
ใช่
timing พอดีเลย ชอบ
อันนี้แบบโคตร timing
เออ
อยู่ในคำนวณ
ไอ้เหี้ยเล่น timing
ไปไปดักกูดูไป
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่เคยคิดว่าจะหลบอย่างนั้นได้ถ้าไม่
โคตรดูมัตเตอร์แมว
กูอยากจะรู้อีกนะถ้าไม่ทำอย่างนั้นอะ
หลบใต้ขาฆาตกร
ไอ้ตรงปุ่มตรงเนี้ยจะทำยังไง
กูว่าควรความจริงไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ไหมเดี๋ยวมันไม่คงไม่คิดว่าเป็นผีได้
มันมันเชียร์เกินไปอ่ะ
ไอจังหวะที่มันโดนข้ามหัวไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ต้องคิดเยอะเลยไอ้เหี้ยถ้าไม่ทำแบบนั้นตั้งแต่แรกนะไอ้ตรงปุ่มกูก็ทำไม่ได้
ไม่มัด
<laughs> จนปัญญาเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยตรงปุ่มอะ เนี่ยมันต้อง timing พอดีแบบว่าพอดีอะ
อ่าใช่ถ้าเปิดค้างจะโดนตัวบน
ใช่
อืม
เหี้ยโอ้โหแม่ง
ไอ้อีกปุ่มข้างล่างเนี่ยพีคเกิน
เออ ไอ้เหี้ยพีคจัดเลยไอ้เหี้ยแบบมันมันเป็นแบบนั้นหลักหลักการที่แบบเห็นแล้วท้อคุ้นๆว่ะ
อืม
เออคนคุณหน้า
รู้สึก เออข้างบนมันหายไปไหนว่า
อ๋อแสดงว่ามัน
รู้งี้
<laughs> โล่งเลย
กูว่าถูกแล้วที่เราฆ่าด้านบนอ่ะ ทำไมอ๋อมันเห็นนี่หว่าเฮียตอนคนเราก็รู้แล้ว
เราออกด้านซ้ายไปได้ไหมออกซ้ายไปเลย
step เดิม step เดิม step เดิม
ออกซ้ายมาผู้หญิงออกนี่ว่ะ
step เดิม
อ๋อแสดงว่าถ้าแบบเราเล่นคนง่ายใช่ป่ะมันจะไม่เล่นแมวยากแทนเว้ย
ไม่เราต้องฆ่าอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นไอ้เหี้ยแมวอ่ะมันต้องฆ่าตัวนี้ไม่งั้นแมวออกไม่ได้ เฮ้ยหรือแมวออกได้วะแมวก็ไม่ต้องเข้าตรงนี้แม่ง
มันมันเดินซ้ายไม่ได้เหรอเนี่ยเออเดินข้ามไปเลย
เออว่ะ
เออออกซ้ายไปเลยดิ
เออว่ะถ้า
เพราะเพราะซ้ายเราตกไปหมดแล้วไง
ใช่แม่งไม่เหลืออะไรเลยอะ
ก็เฮ้ยมันเป็น genius ว่ะ อืม timing อีกแล้ว เออว่ะไอ้เหี้ยแบบ ถ้าเราไม่ฆ่าตรงนี้
คนไม่อย่าง brutal เลยแบบแม่งเก็บทั้งแถบเลย
ถ้าเราฆ่าตรงนี้เยอะ เราก็ต้อง
เลนซ้ายว่างครับเลนซ้ายว่าง
ฆ่าไงเราก็ต้องไอ้นั่นอยู่ดีป่ะวะ
มันได้หลายแบบแหละ
เออ มันแบบว่าเป็นแบบ puzzle ที่มันสามารถครีเอทีฟเองได้โดยแบบเมื่อกี้ แมวจุก
อืม
ไอ้เหี้ยนี่ก็จุก
เล่นคนยากเล่นแมวง่าย
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์เข้า
เล่นแมวยากคนง่ายตัวไม่เกี่ยว
ฮัลโหล ว่าไง
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ผมแม่งมีแบบฉากเหมือนกันแล้ว
เป็นไงล่ะ
layout เหมือนกัน ตามที่เราฆ่าไป
อ่าไม่หรอกเพราะว่ามันต้อง มีแบบถ้าเก็บไม่ใช้อะไรเงี้ยมันมันคงมี
ฝนตก
achievement อะเพราะไอ้เมื่อกี้เห็นไอ้ดีลีอยู่ข้างๆปะเมื่อกี้มันไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ
กลับมาแล้ว
กลายเป็นประโยค
แต่ประโยค
เริ่ม
โอ้โห
ปิดประตูกูเลย กูแพ้แล้ว รู้สึกแปลกๆกันด้านบน
เอ๊ะคุณคุณ
คุณเนาะ โอเคเราเล่นของเราเถอะ
อ๋อ เราต้องรอประตูเขียวเปิด ด้วย
โอเคพอรับได้
อืม
โอ้โห
ตาม
เร็วไป
พาม กูว่าต้องเป็นตู้ด้านบนวะ ตอนที่มันกดอยู่
มึงรีบ ใช่ สเต็ปเดิม
ใช่ แล้วก็ไปหลังตู้ด้านด้านด้านขวาแทนเออ
สวย
แล้วก็รอ
แล้วก็วิ่งแล้วก็จุกวนไปอ่ะ <laughs> จุกวนไปเออเมื่อกี้มันเห็นหรือเปล่าวะ
เห็นปะวะ
ตอนมันหันกลับมาไม่รู้เหมือนกัน นี่ไงเออ next level play
เอ๊ะ หันซ้ายหรือเปล่านะ
เอ๊ะ
แปลกแปลก
เอ๊ะ
เอ๊ะแตก
แปลกแปลกนะ
เอาไงกับชีวิตดีวะ
ไม่งั้นถ้าถ้ามันกลับมากดอีกรอบแล้วก็รอหน้าห้องไปตั้งแต่แรกเลยก็ได้ปะแบบอย่าเพิ่งเข้าอ่ะ
เออเนาะ ใช่ใช่ใช่
รอให้มันรอให้มันมากดรอบสองก็ได้
แปลกแปลกเนาะ ใช่มึงกดอีกรอบ
อืม
แปลกแปลก
รอเขียวเปิดก่อนแล้วค่อยเราค่อยไปก็ได้
เปิดอีกรอบไหมล่ะ มันไม่เปิด
อะไร
แมวปิดยาว
ดูสิ
อ่าสวย
เลยพี่ อืม
มันเปิดไปล่ะ
งั้นก็ต้องจู๊กยาว
ไป ค่อยๆทีละ step ไม่เป็นไรมันย้อนได้ถ้าย้อนไม่ได้ค่อยกดมัน มันน่าจะกูว่าเกมมันคือ very hard เลยไอ้เหี้ยถ้าย้อนไม่ได้อ่ะอันนี้ไปนี่แล้ว
ถ้าสมมติว่าเราไปกดสีเขียวก่อนทั้งรอบอย่างเงี้ย แบบลองผิด ผิดที่เราสักรอบนึงอะ
ๆเออเออ
มันจะง่ายเลย
ถ้าถ้าเรารู้ถ้าเรารู้ก่อนนะ
ไอ้เหี้ย
เออว่ะ ไอ้บิ๊ก
เราจะกดเขียวไว้ก่อนเลย
ทำไมมึงฉลาดอย่างนี้วะ
นี่ไงกูมองการไกลเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวมึงไม่เชื่อกูเพื่อน
ไอ้บีมย้อนมึงย้อนกลับไปมึงย้อนเวลากลับไป
โอ้ยเหี้ยยอด
แล้วมาเล่นคนใหม่ดิ
ย้อนกลับไปแบบที่แล้วย้อนกลับไป
ไอ้เหี้ย
เจ็ดแม่เอ้ย
เราไม่เสือกไอ้บีมันเสือกเด็กเลเวลเพลย์ไง ดูตัวเอง
เยอะโอ้โ
มึง
แมว
ห
กูเป็น next level play ยิ่งกว่า
ลำบากเลยไอ้เหี้ย แมวบอกชีวิตกูลำบากเลย เยอะ
เหี้ยไอ้คนมาฉลาดอะไรตอนนี้วะ
คนมันฉลาดเกินไปแมวแม่งก็ปวดหัวเลย
ไปหลบข้างข้างข้างกล่องมันแทน
เออ
อ่ะวนไปเหี้ย วนที่เดิม วนไป
วนไปครับ
ตัวเขียวจะเปิดแล้ว
เดินไปช้า
เย้
เย้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ความเร็วสูง
ถ้ากูลองกดมั่วตั้งแต่แรกแล้ว ตอนสนุกกว่านี้อีกไอ้เหี้ย
ก็จะมีอะไรให้เล่นมากกว่านี้
แม่งจะเกมไวเลย
ใช่ มันจะมีเป็นทางเลือกให้เล่นกว่านี้อีก
เห็นปะจริงๆมันมีแสงอยู่อะ
อืมโอเค จะสั้นเลยนะครับ
แต่แต่ดีนะด้านบนแม่งไม่เสียมูฟเลยเหี้ย
อืมใช่
อืม
เนี่ยลงมาเปิดก่อนนะ ได้ออกแล้ว
แต่ไอไอลิกด้านขวาแสงแสงมันดับไปแล้วอะมันดับเร็วขนาดไหนวะเราเราต้องเล่นเร็วขนาดไหนเนี่ย
ใช่
อันไหนวะควาไหนวะอันนี้
อยู่ไหนไอไอที่มันลอยๆอยู่ข้างประตูอะตอนแรกมันมีแสงเว้ย
อ๋อเออว่ะมัน
หรือ
คืออ๋อมัน
คือมันมีเงื่อนไขอะไรหรือว่าเวลาวะ
น่าจะเป็นเวลา
ถ้าเวลานี่คือเร็วมากเลยนะ